ห้ามใช้กับวาล์วชนิดหัวเร่งนะครับ ไอ้ที่ว่าที่ว่าตัด ใช้กับตัดเหล็กตัดอะไรเนี่ยวาล์วตัดเหล็กเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้วาล์วกับแรงดันต่ำอ่า อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ แรงจนครับ มา นี่เห็นไหม อ่าตอนนี้ถอยไป เห็นไหมครับเนี่ยครับ นี่เก่าครับ ไม่ใช่มาหลายปีแล้ว ใช้มาหลายปีนะครับมาดูตัวนี้นะครับเป็นโต๊ะ OTTO G S แปดเก้าห้า นะครับเป็นอย่างนี้ Double Gas นะครับ OTTO G S แปดเก้าห้า ลองดูเลย ลองดูไง ลองดูสิ เป็นยังไงนี่ ปั๊บ ปั๊บนี่ครับ มันก็จะมีถุง มีถุงมา มี ใบรับประกันคุณคุณรูปใบใบรับประกันคุณรูปแล้วก็วิธีการต่างๆนานานะครับเป็นคู่ไม้คู่มือ อ่ะเดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อนนะครับ อืม อืม มีหัวนะครับ เขาแถมหัวอยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชม นะครับ นึกว่าจะไม่มีนะครับตอนแรกมันไม่มีอย่างนี้ใช่ไหม นะครับ ตอนนี้เราเราดูเอ้า ทำไมไม่มี อ่าที่ไหนไม่ได้มันอยู่นี่ มันอยู่นี่โอ้อันนี้เอาไว้อันนี้ไปไว้ไปพันเก็บสายคอมพิวเตอร์พอดีนะครับ เก็บไว้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ไปพันสายคอมเก็บสายคอมพิวเตอร์นะครับ ครับออกก่อนนะครับ ที่เขาแถม อันนี้แพงตัวนี้นะครับตัวอื่นไม่แพงไม่แพงตัวนี้นะครับ อืม อ่ะเนี่ยได้กี่เส้นละ ได้มาหกเส้นครับ หกร้อย เส้นละร้อยอันนี้ก็หกร้อยครับ อ่า อันนี้มันจะเป็นล็อกไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็น อ่าวงอาจจะเท่ากันอยู่นะครับไม่แต่แต่ตัวตัวนี้มันจะมีล็อกนะครับ ตัวนี้ไม่มี อ่ะ อันนี้เราจะไปพึ่งไปสนใจมันครับถอดแล้วก็เอาวางไว้ นะครับ นะครับมันเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ จริงเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ ห้ามใช้กับวาล์วชนิดหัวเร่งนะครับไอ้ที่ว่าที่ว่าตัด ใช้กับตัดเหล็กตัดอะไรเนี่ยวาล์วตัดเหล็กเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับต้องใช้วาล์วกับแรงดันต่ำอ่า อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหัวอินฟราเรดอันนี้ผมจะไปที่ตั้งอ่ะอ่ามา ตัวนี้ ปุ๊บเป็นหัวจุกปุ๊บเอาออก จุก นี่ก็เอาทิ้งไป สาย วางไปกลัวก็นะครับ เราก็แทบจะไม่ต้องไขเลยนะครับจริงๆนะครับ เพราะมันแน่นอยู่แล้ว อันนี้เราก็เอาวางนะครับอ่านี่เห็นไหม พอดีไหมเนี่ย เอามันเหมือนมันใหญ่กว่าเดิมนิดนึง อ่า เฮ้ยพอดีได้พอดีถอยไปใกล้ดูถอยเป็นเออดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเอานี่มาใส่นะครับ อ่ะอย่าลืมแกะอันนี้ออกนะครับ พลาสติก เดี๋ยวผมจะลองเอา เตามาใส่ดูก่อนเรานี่นะครับอ่ายกขึ้นเราเราเรายกขึ้นทั้งสูง แบบ ยกขึ้นยกขึ้นแป๊บแล้วก็อ่านิดนึงเออแล้วก็คว่ำลงให้มันเห็น ผมก็ไม่รู้ว่า ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหน เออ
อ่ะให้ดู
หรือเปล่านะ
แล้วปล่อย
มันมีล็อกไหม
ปล่อยมือ
ไม่แน่ใจนะว่ามีล็อกไม่ล็อกครับตอนนี้ผมก็จะ เปิดนะครับ เบา ปิดอ่ามันได้ปิดไว้นะครับ กินแก๊ส ก็จะลองเปิดดูครับ อืม นี่ครับ นะฮะ
หัวอินฟราเรดเหรอ
เริ่มแล้ว ใช่อันนี้อันนี้เป็นหัวอินฟราเรด เราก็ต้องรอนิดนึงครับ รอนิดนึง มันก็จะมันก็จะแดงเราก็จะบลีได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันก็จะลืม ลืมแดงลืมแดงเห็นไหมครับ อันนี้อันนี้เป็นหัวธรรมดา นี่ครับ
แรงมาก
นี่ครับ เห็นไหมอันนี้เป็นหัวเขียว อันนี้เป็นหัวแดงครับ นะครับ เห็นไหมเราก็ลีๆก็พอจริงๆนะเราทอดไข่นะครับ แล้วก็อย่างนี้ซ้ำนี้เลย เนี่ยนะ เนาะแรงจนครับ มา นี่ เห็นไหม อ่ะตอนนี้ถอยไป เห็นไหมครับเนี่ยครับ ใช้ได้ครับ ไอ้ตอนแรกผมก็ไปซื้อว่าจะซื้อยี่ห้ออื่นตอนนี้ ไอ้ พนักงานบอกว่า OTTO มันแน่นครับไอ้ยี่ห้ออื่นตรงนี้มันจะหลวม OTTO มันแน่นผมก็ เลยซื้อมานะครับ ในราคา เดี๋ยวดูใบเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวดูใบเสร็จก่อน ใบเสร็จ ผมเก็บใบเสร็จอย่างไวเลยเขายังไม่สแตมป์เลยทีแรกครับ ก็กลัวใบเสร็จจะหาย โอ้ แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่แปดร้อยเก้าสิบเก้าแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวปิดแก๊สนะครับ เออปิดแก๊สนะครับท่านผู้ชมปิดเห็นไหมแดงรูเลย อันนี้ผมปิดถังนะครับแก๊สแล้วปิดถังก่อนนะครับ อืม นะที่วิธีถูกวิธีครับ ถังนิดนึงก่อนครับ เออ เผาให้หมดครับ มันไม่วิ่งกลับไปอยู่แล้วครับ ประหยัดไฟก็ต้องอันนี้ครับ เราเปิดแค่ลี่ๆมันก็จะมันก็จะแดงครับ เราไม่ต้องเปิดแรงครับ เนี่ยตัวเนี้ยประหยัดไฟมาก
ประหยัดแก๊ส
ประหยัดแก๊สประหยัดแก๊ส เนี่ยเห็นไหมครับ อ่า โอ้นี่ร้อนแช่เลยจะไปจับไม่ได้นะครับนะใครใครเห็นใครเห็นตัวอย่างก็ อันนี้ไปเปลี่ยนได้เจ็ดวันนะครับ ถ้าว่ามันมันไม่ดีนะครับอันนี้ผมดูแล้ว บางคนอาจจะนึกว่า เอ้า ไอ้ตัวนั้นนะทำไมไม่ซ่อมครับ แต่ตัวนั้นนะใช้มาเป็นสิบปีแล้วครับท่านผู้ชม ผมก็เลยว่า ของบางอย่างครับ ไม่ควรซ่อมครับ เอ่อยกเว้นยกเว้นไอ้ตัวสตาร์ทตัวเนี้ยประจุไอออนอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยควรซ่อม แต่ถ้าเกิดถังแก๊สตันถังแก๊สรั่วอะไรไอ้ไอ้ตัวเตาแก๊สตันตัวเตาแก๊สรั่วอะไรเงี้ย ซ่อมมันไม่คุ้มครับเพราะราคาไม่ถึงพัน เอาความชัวร์เอาอะไรดีกว่านะใครเห็นด้วยเห็นว่าดีก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ หรือว่าถ้ามีตังค์ก็โอนตังค์ให้ผมก็ได้ผมไม่ว่าอะไร สวัสดีครับ